ศิลปิน มีหน้าที่ที่จะดูแลความรู้สึก อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและการแสดงออกมาในทางของตน ดังนั้นศิลปินทุกฝ่าย จึงมีหน้าที่ตั้งจิตเจตนาที่บริสุทธิ์เจตนาที่มีผลออกมาที่ดีที่มีผลสร้างสรรค์เป็นผลทำให้โลกเรามีความเจริญก้าวหน้าโดยแท้จริง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมพุทธศักราช 2522 พี่น้องครับ กระผม รับช่วงต่อในฉากที่ 13 กระผมเองชื่อว่าหนังปวรุจศิษย์อาจารย์สำเริงพุ่มพเนินบรมครูหนังตะลุงจังหวัดชุมพร จากอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองพี่น้องครับ วันนี้ได้มาทำหน้าที่ แสดงหนังตะลุงเพื่อถวายเป็นราชกุศล น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และผมขอถวายงาน รักษามรดกแผ่นดินของชาติ จนกว่าชีวิตและลมหายใจผมจะหาไม่พี่น้องครับ เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาผมจะย้อนรอยถอยหลังมาที่นี่15 ปีผ่านไปณบ้านของนายสมบัติและสายบัว เมื่อลูกชายเขาได้เติบโตจากครั้งนั้นตอนนี้อายุ15 ปีพร้อมด้วยน้องชาย นั่นก็คือสุบินตอนนี้อายุ19 ปีมานั่งปรึกษาหารือกันอะไรกันพี่น้องครับพร้อมนายเคลิ้มและนายสีแก้ววันนี้ในเช้า ติดตามหาความสนใจได้จากนิยายต่อไปสิครับท่านผู้ชม 70 ปีที่พระองค์ อ่อนน้องเอ๋ยทรงครองราชย์นะ 70 ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์เสโทญาติวรกายนะ โอว่าไปทุกคน ทั้งเหนือกลางอีสานใต้ทุกตำบลเพื่อหนทางพลิกฟื้น งอว่าพื้นแผ่นดิน ที่กันดารในจำเย็นเป็นชุ่มน้ำทุกเกตคำสวยสดนะ งอว่ารวยทรัพย์สิน ทุกครอบครัวมีพออยู่มีพอกินทุกทองตินสดใส งอว่าไทยร่มเย็น มาบัดนี้พอล่วงลวงหลับแล้วไรวิแววานั้น งอยาเอ้ยก็มาเห็นตะนอง งอมาบัดนี้พอล่วงลวงหลับแล้วไรวิแววานั้น งอสาวเอ้ยก็ไม่เห็น เฝ้าติดตามตามข่าวทุกเช้าเย็นต้องลีกเรนกลืนน้ำตานะ งอว่าสุดอาเลย จึงกราบก้มประนมกรวิงวอนฟ้าเทพเทวาทั่วแคว้น งอว่าเดนสวรรค์ โปรดมารับพ่อหลวงกลับไปด้วยกันนะ งอโปรดมารับพ่อหลวงไปด้วยกันเสวยสวรรค์บนสวรรค์ งอเอ้ยนิรันดร์เทิน นี่ สุบิน ครับพี่สมบัติ ตอนนี้เธอเองก็เจริญอายุเติบโตมามากแล้วนะ ตั้งแต่ครั้งนั้นตั้งแต่ที่พ่อแม่ตายไป พี่สาวเธอก็ได้ชุบเลี้ยงเอาไว้เหมือนกับลูกของตัวเอง อีกด้วยซ้ำนั่นก็คือลูกของเรานั่นก็คือนายสุบรรณ ครับพ่อ เธอเองทั้งสองคนก็มีรุ่นราวคราวเดียวก็ไล่เลี่ยกันนะ สุบินก็มีอายุ19 ปี ส่วนสุบันก็มีอายุ15 ปี นะครับพ่อ และวันนี้เธอเองทั้งสองคนที่ขึ้นมาหาพ่อกับแม่แต่เช้านี่มีเรื่องอะไร คือว่าอย่างนี้ครับพ่อ วันนี้เนี่ยผมได้ข่าวว่าที่วัดใกล้บ้านเราก็มีงานนะ มีทั้งมหรสพหนังตะลุงและมโนรา วันนี้ผมเองจะขออนุญาตพ่อและแม่ เพื่อจะไปดูมหรสพครับ จะมาขอไปดูมหรสพเช่นนั้นลูก เช่นนั้นครับแม่ แล้วเธอจะไปกับใคร อย่าลืมนะว่าเธอยังเป็นเด็ก เป็นเด็กแต่ผมก็อายุไม่น้อยเลยนะครับแม่ แล้วเธอจะไปกับใครล่ะลูก ผมก็จะไปกับน้า สุบินนี่แหละครับ ครับผมเองจะพาหลานชายผมไปด้วย โอ้เช่นนั้น นั่นแหละลูกใหญ่ๆโตๆแล้วปล่อยไปมั่งเถอะ อย่าเที่ยวไปจะดักแรงเด็กเดี๋ยวนี้มันเที่ยวมั่งวู้มาได้ไหม โอ้เด็กเดี๋ยวนี้ต้องปล่อยนะปล่อยมั่งจะ นี่แรงมาได้ไหมนี่ชาติวันนี้ดีใจ นี่แหละที่ได้มาแสดงหนังตะลุงแค่นี้กินเล่มาแกกราบุรีนู้ เคยสู้เรา มาจากราบุรีระนองคิดเล่มาตั้งแต่ตี 3โอ้มาตั้งแต่ตี 3มาตั้งแต่ตี 3วู้ว่าคิดเล่มานี่เดี๋ยวเล่นหนังเสร็จต้องขี่รถกลับไปแล้ว โอ้เก่งน่าเอาเถอะเพื่อพ่อหลวงทำได้เพเราอะพระองค์ทำให้เรามาแล้ว โอ้พนันใช่แล้วนี่เชื่อเถอะ ไม่ใช่ว่าพี่น้องคนเราศิลปินหนังตะลุงมโนรานี่จริงแหละ ตลอดปีนี้นะผมพูดตรงๆ จะเล่นหนังให้หลกเท่าไรมันก็ไม่หลก จะร้องเพลงให้หรอยเท่าไรมันก็ไม่หรอย ไม่เชื่อเถอะ อันอยู่ค่ะเนย นานผมพูดจริง เสร็จทีนี้วันก่อนแลหลวงแก้ว อย่างไรรู้วะ วันก่อนกูพอดีออกมาจากบ้านในนะ กระบุรีบ้านเราตรงนั้น แค่ลาดนัดพอดีวันนั้น ในหลวงสวรรคตเละๆ อย่างไร ออกมาแค่ยืนหน้าบ้านแหม ไม่รู้ชาติไอ้บ่าวนั้นชาติเวรจริงๆ ชาติ อย่างไร แลคิดแลใส่มาเลยว่าเหลืองสีส้มมาเลย มาส้มมาเลย โอ้ กูว่าเน่ชาติเปรต กูยืนด้านหน้านั้นพอดีเปรต ชาติมารู้ภาษามันไม่เยอะ เดี๋ยวก็ใส่เสื้อดำกันทั้งประเทศ มาใส่เสื้อส้มเดินบ้ออยู่วะ แล้วเล่งตอบพรือ เล่งตอบมาทันทีเลยว่าพรือ อ๋อ จีวรสีดำไม่มีละโยมวะ เท่ากับพระแล้วก็ เล่นบ้าบ้ามาเข้าน้อยไม่จริงแน่ ตื่นนอนเช้าเช้ามาทันได้แลในพระในคนมารวยทำโอ้พนันแล้วจริง แล้วคิดแลนี่สู้เองนี่อยู่บ้านมีลูกมีเมียเขาบ้างเปล่า ลูกกับเมีย ถ้าพูดถึงลูกเมียนี่หลวงแกเว้ยอย่าว่านี่ถ้าพูดถึงเรื่องผู้หญิงนะอย่างไรปูมึกยอมแพ้กูแล้วนะ ว้า ใช่ได้นะเอานั่นแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยโอ้พนัน สู้นี่เคยมีเมียเปล่าวู้ อย่าให้พูดถ้าเรื่องมีเมียเนี่ย แต่เมียกูหลวงแกวู้ชาติเนมจำแท้ๆอย่างไร ปล้ำแต่เรื่องห้วยเรื่องเบอร์การพนันทุกชนิดเอาเบอร์ซื้อคิดแล้วว่าบาเบอร์หน้าบ้านอย่างกับต้นม่วงอย่างต้นหนึ่ง หน้าบ้านโอ้ว่าหน้าบ้านกูยังต้นม่วงต้นนึงว่ามันโคตรจนว่าวู้โคตรจะไม่อ้อแล้ว วันนั้นอ้อมันนอนวันเที่ยงเจ้าแม่ม่วงมาเข้าควันกูเลย เข้าควันอย่างไร เน่เนอ บอกแม่มึงด้วยนะเน่นอย่าคูดแม่ให้แรงนะแม่แซบแค่มาแล้วรู้ ผ่านนักนะเมียสู้แน่นอน แล้วมึงเอ้ยว่าถ้าวันที่14 15พันนี้แค่เบอร์อ้อแล้วมาต้องห่วงไหมลุงแกอย่างไรเที่ยวอ้อไปเที่ยวห้าเบอร์ตามนู้น อ้อห้าเบอร์อ้อห้าเบอร์รูบึ้งรูเบ็ดทำมดยอดมด ทำหมด รูบึ้งนี่มันอยู่พันแน่ฮะ ว่าบึ้งนั่นมันอยู่พันไหนอยู่เหมือนหมุดรังและเปรต บึ้งกับบึ้งปักท่ามบ่อบ่อจริงไง โอ้บึ้ง พอเมียเราปล่อยก็จุดธูปจุดเทียนให้ดีนารู้อชื่ออเสียงกันแล้วก็ เขียนสละเขียนกันละซ้อยละซ้อยละซ้อย โอ้เขียนกันละสมกรรมมันเนอะออกพอแล้วกู ละสมกรรมวะ เขียนกันละดาดแล้วนึ่งตึงสู้แล้วก็ยอดซ้อยผักเดียวพอบึ้งดีดเละนั่นก็สื่อเละนั้นโอ้พนันชาย เสร็จที่นี้ก็ที่นั้นและทุกที่เดียวกูเขียนกลอนโนราแต่งให้เมียลาบเลย เขียนอย่างไร โอ้เมียพ่อมารูบึงทำห้วย เมียพ่อมาหน้ารูบึงทำห้วยมันเขียนเลขสวยสวยใส่ลงไป สวยใส่ลงไปเขียนเลขสวยสวยใส่ลงไป แต่บึงมันไม่คาบขึ้นมา แต่บึงมันไม่คราบขึ้นมานี่เมียเราบ้าบ้ามันไปเยี่ยวเซยอ๋อ บ้ามันไปเยี่ยวเซยเมียเราบ้าบ้าไปเยี่ยว พอดีบึงไม่อยู่ไปธุระระนองออกปากแมงปองอยู่รูไห้ แมงปองอยู่รูไห้ออกปากแมงปองอยู่รู เมียเราบ้าบ้าลงแก้วละกูไม่ได้ออกมันใช่ของเมียละกูขกในเท้าถ้วยกรากก้อย อย่างไร ว่าปูมึกห้ามส่งโรงพยาบาลไม่ทัน ลาบหมาลาบไม่เชื่อกูมันยังซื้ออยู่พนันแหละเมีย เรื่องเบอร์แล้วไม่ควัง แล้วเมียกูชาติลงแก้วอุ้ยนี่กะเรื่องอื่นไม่รู้ว่าชาติเมียเราไม่เหมือนเมียเพื่อนนะ อย่างไรวูวัดกะตังนี่หาเก่งนักหนากะตัง ตัง ก็ดีแล้วเมียหาตังเก่ง พอได้ใช้ ไม่ใช่หาตังเก่ง คือหาตังที่กูเซาะไว้นั่นเก่ง ตามใจกูหยบตรงไหนหาพบหมด คิดแลแล้วเมียเราชาติอย่าว่าแต่หาตังเอ้ย เรื่องขายของนี่ไม่ต้องห่วงเลยเมียเรา อย่างเร็วว่าเก่งอันดับหนึ่ง พันพรือ วันนั้นแล้วกูปล่อยแขกพระเย้ย ไปบ้านแขกลุงชอบ ลุงชอบให้ผ้ายันต์ขายของมาผืนหนึ่ง พอนั้นอู้ คิดแลกูขับรถไม่ทันมาถึงบ้าน แรงที่ว่าผ้ายันต์อานิสงส์ดี พรือ กลับมาบ้านตู้เย็นเนอทีวีเออ เมียมขายชาติหมด แหม ชาติยันต์จริงเลยผ้ายันต์ลุงชอบ โอ้ พอนั้นอู้ นี่วันนี้มานั่งแค่โรงหนังเที่ยวคอยทิ่มเลย คนไหนแกหมดทิ่ม คนไหนแกหมดทิ่ม ทิ่ม ทิ่ม นานนาทีเลย นานนาทีเลย แคบๆ เลย แคบๆ เลย เคยว่าลุงชอบแล้วได้นั่งทิ่มไหนนั่งอยู่วะ โอ้ พอนั้น อย่าจะทิ่มผมนะ ผมขี้ดุ้งแล้วท้องตุงเลย มานี่แหลงเล่นกัน คือลุงชอบดีกับผมดีตั้งแต่ไหนแต่ไร พอนั้น และเมียกูนี่ชาติ หลวงแก้วว่ากะตังนี่ตามใจหยบหาไหนพบหมด คิดแล ชาติกูไม่รู้ทำพรือ ซ่อนไว้ในที่นอน ซ่อนไว้ในเตา หาพบไม่รู้ทำอย่างไร พันพรือ พอเสร็จทีนี้กูตัดสินใจโทรเลย โทรมาวันนั้น โทรมาหานี่แหละลุงโจ โทรมาลุงโจ ถาม นี่ลุงโจ นี่ทำพรือนี่ ผมเมียหาตังค์พบ คุณมีวิธีพันไหนมั่งอะ ที่จะไม่ให้เมียรู้ว่าตังค์ซ่อนไว้ไหน อย่างไร ลุงโจว่าพาไปคว้า พาไปซ่อนไว้แค่รังไก่ควักนั่นว่า เมียมาหาพบไหม ว่าเออจริงแหละ ไก่ควักนี่ถ้าพาไปลงแล้ว ว่าไข่มาไข่ขาวมันดีดชักไอ้ 2,000 หลวงแก้ว พาไปไว้ในรังไก่ควัก อย่างไร มึงคิดแลว่าอยู่มา 100 วัน 1,000 ปี มึงเอ้ย บ้านกูสีไร่ กะขี้ยากวาดตรงไหนไม่เคยกวาด เสือกไปกวาดแค่กะรังไก่ควักวันนั้นแหละเปรต พอนั้น แล้วมึงคิดแล กูก็นั่งแลอยู่แค่หัวนอกชานเลย แหม กูยกมือ 10 นิ้วทูลหัว กูว่าเจ้าที่เจ้าทาง กูอย่าให้เมียกูหาพบไก่นั้นก็อย่าลุกเด็ดขาดเจ้ากูเนอะ กูบนหนัง 10 โรงคิดแล กะตังค์ 3,000 มึงคิดแล ชาติกะไก่นั้นอบได้อบดี 10 วัน 20 วัน พอเมียกูกวาดขี้ยาแลแค่เป็นโน่ อย่างไรมึงยกขึ้นเคลียร์รังแรง แรง แรงเปรต ปะนั้น มึงคิดเล่พอยกขึ้นเคลียร์ร่างเร่ง3,000ดิดพล็อกเดียวว่าเมียกูวางไม้กวาดได้โห่หลันทองเลย ปะนั้นโอ้ว้าว วู้ก้อยนำโชคผัวมันยังไม่หาให้กินก้อยนำโชคดีว่าเลี้ยงผัวเราวะ แล้วมึงมาบอไม่เราว่าต่างมึงบอกกับเชียงกับมีดงอตายเลย บอมันเนอะ วันนั้น สักทีนี้กูไม่รู้ทำพืชแล้วตัดสินใจโทรมาแล้ว โทรมาแค่เนี่ยกูโทรมาหาหลวงดิวหลวงดิวโทรมาหลวงดิวว่าหลวงดิวนี่ก็ต่างนี่โซ่ไว้ในตามใจโซ่ในเมียหาพบหมดแล้ว และหลวงดิวว่าอย่างไรหลวงดิวว่าเอาพันนี้นะพาไปไว้ในกระปืนเลย ในปืน ผู้ยิ่งมาหันข้าวแค่ไม่กับปืนใช่ความกลัว ถึงสมัยนั้นเราผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่กันเขาได้ปืนผู้ใหญ่มาไหวแค่บ้านและลูกซอง พอสักทีนี้ 8,000 ขึ้นแล้วกูจุกไว้ในลำกลอง อยู่ปล่อย3 เดือน4 เดือนกูลืมคิดเล่นไม่ใช่รู้ว่าตั้งยังพอดีชาติเว้นดวงจะช่วย อย่างไรคืนนั้นพอดีกับเดือนคล้ายพอดี ราหูอมจันทร์ ที่วัดก็ตีคองโบงทุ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 งเบิงทุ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 งเบิงขี้เอ้ยขายเอ้ยบ้านกำนันก็ยิงปืนปุ้งปุ้งหันไปแลบ้านผู้ใหญ่ก็ยิงปืนปุ้งปุ้ง กูนึกได้แม่ผู้ใหญ่กำนันยิงและผู้ช่วยอายุเรื่องอะไรเล่า ปล่อยในห้องจับลูกซองได้กูเดินมาแค่ปากลวยมันคิดแลซ้ำนัดลงแก้วอย่างไรว่าปุ้งปุ้งปุ้งที่นั้นมึงโอ้ยอย่างไรว่าไม่ทอนกูสักบาท โอ้เป็นควยแลแปลมแปลมแปลม จัดเรือจริงๆนี่เรื่องเมียโอ้พนัน แล้วคิดแลไม่ใช่นักแต่เรื่องเมียมาเรื่องลูกแล้วเราเจ็บหัวพุทธลูก โอ้นี่ยังลูกก็เข้ากันแหม น้ำท่ามเคยอะท่ามสู้แล้วคุยกันสู้ นั่นสู้ยังลูกกันแหม มันเล่เรามันก็องค์กี้ไม่มีโหจ้ะ ดีน้ำท่ามเรานี่ถ้าท่ามคนแค่เด็กแค่ลาดชุมพรสู้เท่าตบแล้วมึง เคยมีลูกเปล่าวะ ไม่รู้ลูกก็ไม่เอาน้อยคิดว่าลงแก้วชาตินี่กินแต่น้ำท่อม กินแต่น้ำท่อม กินแต่น้ำท่อมคิดเล่ไม่ใช่ว่าพูดหยาบคายเด้อพี่น้องขอโทษวิซีดีทางเฟซและวันนี้ที่อัดคิดเล่พอวันนั้นและพาเพื่อนมาต้มท่อมกันในครัวเต็มหมดผมทนไม่ไหวเลยว่าถ้าลูกติดท่อมพันนี้มาได้ไหมอนาคตเสียหมด ทำอย่างไรกูปล่อยในครัวเลยกูว่าวันนี้เป็นไงเป็นกัน กูปล่อยตึงกูวัดลูกเลยเนกนอก มึงอย่าทีนะกันนี้นะ พ่อขอที น้ำท่อมนี่กินน้ำหลอนประสาท เสียหมดการเรียน เสียหมด เลวเลยไม่เป็นคน ช่วยเลิกทีนะ ขอแล้วเนี่ย ถ้าไม่เลิกวันนี้กูตีเจ็บ ว่าพันนี้ พอเสร็จทีนี้ เสร็จทีนี้กูด่าไป ลูกกูตอบมาคำเดียวแก้ว ซึ้งน้ำตาไหลเลย ตอบอย่างไร กูไปนี่ มึงเลิกสักทีนะลูก อย่ากินน้ำท่อม ชาติหลอนประสาทเนี่ย มันไม่ใช่มีประโยชน์อะไรต่อร่างกาย ลูกตอบอย่างไร พ่อไม่ยัดก็อย่าซื้อ เอาวะ ว่า เออ นั้นยัดไปเลย หรือว่าตายกูเผาเองทีนี้ อย่างไร อยู่ไปเลย นั่นไปเลยเท่าวะ โอ้ พันนั้นแล้ว แล้วไปโรงเรียนคิดแล ลูกกูช้ำโง่แลโง่ไม่ปันเพื่อน โง่ปุ๊ดปุ๊ดคิดแล พันนั้น ถ้าภาษาอีสานเขาว่าปึกแหละนี่ปึก หรือ เสร็จทีนี้วันนั้นแหละไปแค่โรงเรียน ลูกกูเสร็จทีนี้ครูแค่โรงเรียนถามเลย ครูก็ประจำชั้นยกขึ้นถามเลย เอ้า นั่นอย่างไรละ จังชอบทองกูเลยแล้ว ดีนะนี่ไม่หันทอง เอาขวดน้ำทองกูกลัวเซาะซะ พันนั้น แล้วคิดแลลูกกูลงแกว่าไปโรงเรียนครูถาม เอ้า เด็กชายคล้อย ชื่อก็เลยก็ลูกมันชื่อคล้อยและกูชื่อเคลิมนี่ ว่าเด็กชายคล้อย บิดานี่คือใครรู้ไหม อย่างไร บิดานี่คือใคร ลูกกูตอบทันทีเลย อย่างไร ไม่รู้ครับวะ เอ้า แล้วมารดานะคือใคร ลูกกูตอบแล้วเลย ไม่รู้ครับ ถามแล้วเลย เอ้า แล้วบุตรนะคือใคร ไม่รู้ครับ กูว่า เอ้า ถ้าพันนั้นกลับบ้านไปวันนี้ไปถามพ่อแม่มา ถ้าว่าไปถามผู้ปกครองมาวันนี้ ถ้าต่อเช้าตอบไม่ถูกครูตีเจ็บ โอ้ พันนั้น เสร็จทีนี้กลับมาบ้านพอดี วันนั้นกูรบกับเมียพอดี ก็ชานบ้านแล้วกูนั่งลับมีดอยู่ กูรบกับเมีย ขอตามเล่นเฮโล เมียไม่ให้ พอหลังกูไปถึงถาม ลูกมาถึงถามกูเลย พ่อ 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 บิดานี่คือใครอะพ่อ แล้วมึงตอบว่าอะไร ก็กูนี่แหละ กูลังโมโหกับแม่มันอยู่นี่ พอหลังถามแล้วแหละ พ่อ มารดานี่ใครอะพ่อ ก็แม่มึงนั่นแหละ ว่าพันนั้น เสร็จทีถามแล้ว แล้วบุตรใครล่ะ ก็มึงนั่นแหละ พอตอนเช้าไปโรงเรียน กูไม่ทันหันหลังกลับที กูยบแลแค่หน้าต่าง แลครูถาม เอ้า เด็กชายคล้อย ไปถามผู้ปกครองมายัง ว่าถามแล้วครับ เอาไหนตอบมาที บิดาคือใคร ลุงตอบอย่างไร ก็กูนี่แหละวะ แล้วถึงทีนี้ครูถามแล้ว ครูถามแล้ว แล้วมารดาคือใคร ลุงว่าอย่างไร ก็แม่มึงนั่นแหละวะ มันนั้นครูยับหน้าเขี้ยวแล้ว พอหลังครูตามเอาแล้วบุตรเคยก็มึงนั่นแหละที่นั่นกว่าครูหยิกตีขี้แต่รอบโรงเรียนเลย โอ้ลูกสู้วันนี้มาต้องห่วงไหมครับวันนี้ครับพ่อครับผมเองจะต้องเดินทางไปเที่ยวงานวัดนะกับน้า สุบินนะ นี่สุบิน พี่จะขออะไรอย่างได้ไหมสุบินว่ายังไงครับพี่สายบัว เธอไปชอบพอกับใครพี่ไม่เคยว่าเพราะคนเราการมีคู่ครองนั้นเขาบอกไว้แล้วว่าปลูกเรือนตามผู้อยู่หาคู่ตามพอใช้นะ เธอจะไปชอบพอกับใครพี่ไม่เคยว่าแต่ขออย่างเดียวอย่าไปยุ่งกับลูกสาว ขอกับ อย่าไปยุ่งกับดวงเดือนนะเข้าใจไหม แล้วผมไม่เคยคิดเช่นนั้นครับดีแล้วล่ะถ้าเราไม่คิดเช่นนั้น เพราะว่าอย่าลืมนะว่าดวงเดือนนั้นเป็นที่หมายปองของนายขจรผู้มีอิทธิพล นะถ้าเธอไปยุ่งด้วยแล้วก็รับรองไว้เลยว่าชักน้ำเข้าศึกชักนั่นแหละมันจะส่งอันตรายมาถึงบ้านเราเข้าใจไหม สุบันครับ พี่สายบัว ผมจะ ไม่ชอบพอกับดวงเดือนเพราะเรารู้ว่าเรากับเขามันต่างกันฟ้ากับดินนะมันไม่มีทางคู่กันได้นะหงต้องคู่หงกาต้องคู่กาเวอร์มาจริงไหมห้องคู่ห้องกาคู่กา อย่างไรกูเว้นบ้านกูห้องคู่โซดามันไล่ได้แล้ว เมาตรงมาเหมือนกันโอ้เช่นนั้นไม่ต้องห่วงจัดการดูแลหลานด้วยนะสุบินครับวันนี้ผมเองลาก่อน วันนี้พี่เองต้องเดินทางไปในนาด้วยนะนกนะเพราะพี่เองได้รับควายพระราชทานมาพี่จะต้องไปทำไร่ทำนาเพราะเราเป็นคนจนหาเช้ากินค่ำจ้ะ โชคดีนะพี่พี่ลาแล้ววันนี้ครับแม่วันนี้ผมเองก็ต้องลานะ ไปกับน้าสุบัน วันนี้ดูแลหลานด้วยนะสุบินครับผมเองดูแลหลานพี่แก้ว พี่เคลิมคะ ดูแล สุบินและสุบันด้วยมาไม่ปัญหาไม่เที่ยวงานวัดแล้วเอาเถอะค่อยมีเรื่องแล้วควันตรงไล่ได้แล้วเชื่อเถอะ ควันตรงเนี่ยควันตรงไล่ไล่แล้วมายอมไหม แย่งข้าวรำวงกันพนันชายมาตะวงไม่ไปวันนี้พ่อมเองจัดเองให้เด็ดขาดครับพ่อมเองก็ไปเที่ยวงานวัดไปเล่ช่วยกันดูแลจ้าโชคดีจ้ารีบกลับรีบไปรีบกลับอย่าไปนานเข้าใจไหมอย่าไปมีเรื่องกับใครอีกล่ะครับพ่อมไปแน่นอนครับน้องห่วง อ๋อสุบินสุบันพากายนั่นแหละในตอนนี้ ออกจากตอนนี้แล้วออกจากที่อาศัย พร้อมเคลิมแก้วผีแล้วตอนนี้รีบคลาเคลยมุ่งหน้าไปวัดว่า งอเอ้ยเพราะเวลามันไม่คอยนะ พี่น้องครับ ฉากต่อไปพบกับหนังดิวศิษย์สาคร จากกระผมวันนี้หนังปวรุจศิษย์ อาจารย์สำเริง พุ่มพะเนิน ขอลาไปก่อนพี่น้องครับ ผิดพลาดประการหนึ่งประการใดหรือวาจาหนึ่งวาจาใดไม่สุภาพ ผมเองมีเจตนาเพื่อให้ท่านผู้ชมมีความสุขเท่านั้นเอง ไม่มีเจตนาอื่นเจตนาใดเลยพี่น้องครับ กระผมเองขอร่วมถวายความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ จากคณะหนังปวรุจ ศ.สำเริง อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง สวัสดีครับ